เออมึงพอแล้ว กูมายังดู
นี่ขนาดไม่เล่นมาเกือบ10 ปีแล้ว
มีเนี่ยมีแมวบัดดี้ด้วย สงสัยแฟนเป็นคนชอบแมวใช่ไหม
อะไรของมึงของใครกูไม่รู้เนี่ย
ของกูเนี่ย
ไม่แมวไม่ว่าแฟนมึงเป็นคนชอบแมวใช่ไหม
ก็แฟนมึงเลี้ยงแมว
ไม่เออกูถามไงแฟนมึงชอบแมวใช่ไหมไม่ใช่เลี้ยง
เอาก็เลี้ยงก็แปลว่าชอบไง
เออ
บอกกูได้ไหมว่ากูต้องการแบบคำตอบแบบว่าชอบหรือไม่นี่กูไม่แบบต้องการคำว่าเลี้ยงอ่ะคือแบบกูจะดูกวนอูกูคือกวนอูเว้ย เออ อันนี้โล
อันนี้กาอูมากกว่าไอ้เหี้ย
มันเรียกว่าอะไรนะไอคนที่มันเอาไว้แบบดูบ้านอ่ะคนจีนอ่ะเซียนแอ๋
เซียนแอ๋เหรอ
ใช่ปะวะหรืออะไรวะ
สินแสเปล่า
อ๋อสินแสอ๋อสินแส
สินแสเปล่าไอ้ควายเซียนแอ๋พ่อมึง
เซียนแอ๋กูจะ
ผมจะบริจาคให้คุณ 1,000 บาท
ถ้าคุณเรียกผมว่ามิสเตอร์บี
<laughs>
ถ้าคุณเรียกว่าผมว่า how much ผมจะให้คุณ100 บาท
เฮ้ยกูบริจาค 1,000 บาทดีกว่า
100 บาทเหรอพูดจริงไหมเนี่ย
ก็เฮียละ
Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding.
เอ๊ะปะไปอาคีกันแล้วไป drop กัน
แก้วเหรอ
เออต้องไป drop สองทางแบบนี้มันต้องเข้าสองทาง มึงกับกูก็เหมือนนกกับปลาเว้ยมึงเป็น
เกี่ยวเหี้ยอะไรกัน
เป็นนก
ฮะ
ไม่น่าเกี่ยวอ่ะเกี่ยวไงอ่ะ
กูสามารถบินสูงได้มึงต้องว่ายน้ำไงเจ๊ไป
กูอยู่ต่ำกว่ามึง
เจ๊ไปเจ๊
อยู่สูงก็ข้า
โอเคกูเดี๋ยว
ข้าเกลียดท่าน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้โอ้
ไฟกูแล้วกันไฟกูไฟก่อน
เออในสมมตินึงพี่สองตัวเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยมันอยู่นอกซ้ายมือกัน
มึงจะโดดไปทำไมอ่ะมึงมีโฮปเก่งจังวะ
โอ้ my god
เอา
ไอ้กูแบบสไลด์ที่ยิงบุเลย
ลองดูชื่อกูดิลองปรับเป็น10กูว่ามันไหวเว้ยลองดูดิ
มึงตลกอะ
ลองดูอ่ะลองได้ยังไหนลองขยับเมาส์ดิ
โอ้โห
ไหนลองไปดิลองไปดิลองไปดิลองไปหน้าไซด์ดิมันอยู่หน้าไซด์น่ะตรงนั้นไป
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย